มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดชีวิตยายสอนกินข้าวบูดประทังชีวิต ไม่มีเงินจ่ายค่าไฟฟ้า สามสิบสี่ บาท ต้องเดินไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้าน เก้า มิถุนายนนะคะ ได้มีการแชร์คลิปคุณยายวัย แปดสิบเจ็ด ปี อาศัยอยู่คนเดียวมานานกว่า สี่สิบ ปี ต้องประทังชีวิต บางครั้งต้องกินข้าวบูด แล้วก็ไม่มีเงินจ่ายค่าไฟฟ้า สามสิบสี่ บาท ต้องเดินถือไม้เท้าเดินข้ามถนน ไปขอความช่วยเหลือนางจิตตาพร นินบรรพต ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านสงเปือย ตำบลธาตุ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย จนมีการแชร์ออกไปจำนวนมาก และให้การช่วยเหลือ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบ พบบ้านตั้งอยู่บนพื้นที่ไม่กว้างมากนัก พบคุณยายชื่อว่ายายสอนกาขัน อายุ แปดสิบเจ็ด ปีอยู่บ้านคนเดียว สภาพบ้านนะคะ เมื่อมองเข้าไป พบว่ามีอาหารอยู่บนถาด มีแมลงวันตอมอยู่ ส่วนครัวใช้เตาฟืน ภายในห้องนอนมีมุ้งเก่าๆ พัดลมหนึ่งตัว หลอดไฟสองดวง สภาพอากาศไม่ถ่ายเท เหม็นอับ มีสิ่งของกองเยอะไปหมด สวัสดิการของรัฐก็ไม่มี ยายสอนเล่าว่าอยู่คนเดียวมานานแล้ว มีแต่ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านมาช่วยเหลือ อาหารการกินก็ทำเอง บางครั้งเดือดร้อนก็เดินไปหาผู้ใหญ่บ้าน เพื่อขอความช่วยเหลือ สมัยศรีบุรินทร์ อายุ หกสิบสอง ปีเพื่อนบ้านเล่าว่า สามีของยายเสียไปนานแล้ว ยายอยู่คนเดียวมานานกว่า สี่สิบ ปี ส่วนบ้านที่อยู่ทางอำเภอสร้างให้เป็นบ้านเทิดไท้ ส่วนที่ดินเป็นของสามีที่เสียไปแล้ว แต่ว่าโฉนดหายไปนานแล้ว ความเป็นอยู่น่าสงสารมาก มีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านผลัดกันมาดูแลคุณยาย ผู้ใหญ่บ้านให้เงินยายใช้วันละร้อยบาท ถ้าวันไหนยายมีเงินเหลือก็จะไม่ให้ แล้วก็มีทางอำเภอเชียงคานมาช่วยเหลือ ส่วนอาหารการกินบางครั้งอาหารบูดเน่ายายก็กินไม่อยากไปเดือดร้อนใคร และไม่ยอมบอกใครด้วย เมื่อเร็วนี้ ค่าไฟมาเก็บที่บ้านคุณยาย สามสิบสี่ บาท แต่ว่ายายไม่มีเงินจ่าย กลัวว่าจะโดนตัดไฟ ยายไม่รู้จะทำยังไง จึงเดินถือไม้เท้าเอาบิลค่าไฟไปขอร้องผู้ใหญ่บ้านช่วย ทางผู้ใหญ่บ้านก็ช่วย ยายเองมีบัตรประชาชน ได้เบี้ยยังชีพคนชราทุกเดือนมาเป็นค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าอาหาร ส่วนสวัสดิการของยายนั้นทางรัฐไม่มี ทางผู้ใหญ่บ้านจะพาไปทำยายก็ไม่ยอมไป บอกว่าไม่มีเงินค่ารถ ส่วนผู้ใดจะช่วยเหลือยายนั้นจะไม่ขอรับเป็นเงินบริจาค ขอเป็นสิ่งของเครื่องใช้เสื้อผ้าอาหารแห้ง สามารถส่งมาได้ที่นางจิตตาพร นินบรรพต ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านสงเปือย ตำบลธาตุ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ส่งต่อยายเป่า หรือสอบถามไปที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สาม สอง สาม สาม เจ็ด สาม เจ็ด ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ